สวัสดีครับพบกับผมโรบินฮูดกันอีกครั้งวันนี้ผมจะมาสอนใช้ โปรแกรม TeamSpeak สาม นะครับ ก็ผมจะบอกว่าผมไม่ได้ใช้โปรแกรมเอ่อ บี ที Cam หรือว่า Fraps อัดแล้วนะครับ ในการอัดเกมผมจะใช้ Camtasia แทน ซึ่งมันดีกว่าตรงที่มันเป็นโปรแกรมถ่ายแบบ ยังไงอะมีเวลาบอก แต่งเติมเมาส์สีสันด้วยจะเห็นนะ แล้วก็จะมีนาฬิกาอยู่ข้างบนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือแล้วมันก็เอาไปตัดต่อวิดีโอได้อีก โอ้โห คุณภาพมันดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็เลยผม แต่ว่าถามว่ามันอัดได้มีคุณภาพไหม ไม่มีครับ <laughs> แต่ผมว่าผมชอบอัด ผมชอบใช้โปรแกรม Fraps อัดเกมมากกว่า มันลื่นดีนะ โอเค ก็จะมาดูในส่วน TeamSpeak กันเลยแล้วกัน อย่าไร้สาระนะครับ โอเค ก็คือมาถึงอะพอเราเปิดตัวนี้มาเนี่ยครับ ผมจะไม่สอนดาวน์โหลดนะครับ คือการดาวน์โหลดมันดาวน์โหลดง่ายๆเลย เหมือนดาวน์โหลดโปรแกรมทั่วไป โอเค <coughs> หายใจไม่ทัน โอเคนะครับ เมื่อเราเปิดมา ก็มาดูที่เออเงินมาเนี่ยแล้วก็ option กันดีกว่า อ่ะ มาดูอันแรกมาถึงจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ปรับอะไรมากมาย นี่ก็ด้วย นี่ก็ด้วย นี่ก็ด้วยนะครับ มาดูที่เสียงอันนี้ครับ อันนี้ครับผมแนะนำให้ปรับเป็น automatic use use อะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่อง อันนี้ก็ปรับเป็นอันนี้นะครับ อันนี้คือ เสียงที่เราได้ยินจาก คนอื่นนะครับ ว่าเราจะเสียงดังเสียงเบาเสียงค่อย แล้วแต่ อันนี้คือเสียงที่เราพูดออกไปนะครับ ว่า เวลาเราพูด ฮัลโหลฮัลโหลอย่างเงี้ยเขาจะได้ยินเสียงดังเลยนะ ผมจะปรับเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนมาดูที่ไมโครโฟน อันนี้คือ มาดูอันนี้ก่อน อันนี้คือพอเราติ๊กปุ๊บ เวลาเรากดตัว C ใช่ไหมมันเวลาเรากดตัว C เท่านั้นเราถึงจะพูดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้กดไม่สามารถพูดได้เลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะฮะ ส่วนนี้ก็คือแบบพูดตามสบายตาม step นะครับ อันนี้คือหรี่เสียงเร่งเสียงสมมุตินะผมถ้าเกิดผมตั้งไว้ที่สามสิบปุ๊บ ผมพูด ฮัลโหลอย่างเงี้ยได้ยินกันทั้งโอ้โหกระหน่ำเลยนะ แบบว่ามันแล้วแล้วแต่เนี่ยแค่พูดเนี้ยขนาดเสียงกระซิบยังได้ยินเลยนะครับ ก็คือเป็นการเร่งเสียงนะผมใช้ที่สิบนะครับ ชอบตะโกนว้าถ้าเกิดอยากรู้ว่าอยากดูว่าเสียงเราอ่ะ มันดังแค่ไหนก็กดตัวนี้ครับ เนี่ยเนี่ยมันสามารถเออเออฟังเสียงดังอ่ะ
มันสามารถ ฟังเสียงดังอะ
ฟังเสียง
ฟังเสียง
ได้นะครับ
ได้นะครับ
โอเคก็ stop ไป
โอเคก็ stop ไป
โอเคนะครับ แล้วก็มาดูที่ นี่กด apply ไป แล้วมาดูที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็โอเคเรากดโอเคไปนะครับ อ่า แล้วก็มาอยู่ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ connect นะครับ ก็ connection อะไรนะครับ แล้วก็ connect ถ้าเกิดเรายังไม่มีเซิร์ฟเวอร์นะ หรือว่าเราต้องการหาเซิร์ฟเวอร์ก็กดตัวนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อเซิร์ฟเวอร์ไปนะ ว่า P บง พี บี อะไรก็ได้ แล้วก็กด Epping Friend ถ้าเกิดมันไม่เจอคือไม่มีชื่อเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ โอเค อ้าว เฮ้ย ค้างเลยกำเดี๋ยวผมเปิดใหม่ แล้วก็ connect ใหม่ อันนี้คือ connect แบบถ้าเกิดเรามีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว แล้วก็ connect ได้อันนี้โดยตรงนะครับ อ่า อันนี้คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ address คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเข้านะครับ ผมเป็นอันนี้ก็ของพี่คนหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็ nickname ก็คือ เวลาเราเข้าห้อง เวลาเราเข้าเซิร์ฟไปใช่ไหม เราจะมีชื่อคืออะไรก็แล้วแต่ผมโรบินฮูดนะเออ ก็จะมีแบบว่าแบบว่าอะไร เวลาคุยกันจะได้รู้นะครับว่าใครเข้ามา เอ้ย ใครเข้ามา อ๋อ มาร์กนี่เองนะครับ โอเค แล้วอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ password นะครับ ก็คือสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ใส่ password ไปนะครับ ก็ให้ใส่ไปด้วย ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้ใส่ password ก็ไม่ต้องใส่ เออ ไม่ต้องใส่ อันนี้คือโอ้ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ต้องไปปรับอะไรมากมายฮะ เวลาเราเข้ามาก็กดนี่ connect แล้วก็นี่เลยนะ กดคลิกตรงนี้ครับ
Connected.
นี่เราก็จะเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะมีคุณไก่เบสนะฮะ รู้จักไหมครับ คุณคิงคับบานั่นเองนะฮะ นี่ไก่นะครับ คุณไก่ ส่วนนี้ก็พี่ท็อป อันนี้ก็ไม่ขอแนะนำอะไรมากแล้วกันนะ ก็อันนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นแบบแอดมินในเซิร์ฟนะ ก็เราจะเข้าห้องไหนก็ได้ที่ไม่มีเออ
Insufficient permissions.
เนี่ย ถ้าเกิดมันพูดอย่างเงี้ย insufficient permission แสดงว่าเราเข้าห้องนั้นไม่ได้นะครับ เนี่ย
Insufficient permissions.
เราเข้าไม่ได้เลยนะครับ
Insufficient permissions.
ถ้าเกิดมันมีห้อง password นะ แล้วมันมีรหัสก็คือเราอาจใส่ไปแล้วมั่วถูก เย้ เข้าได้แล้วเว้ยนะครับ เกรียนเลยอย่างเงี้ยนะฮะ เกรียนห้องคนอื่นเขานะ ซึ่งเราถ้าเกิดมาเซิร์ฟแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถแบบเปิดมา สร้างห้อง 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 ซึ่งการสร้างห้องเนี่ย หรือว่าปรับอะไรต่างๆเกี่ยวกับ เอ่อ TS สาม เนี่ย TeamSpeak อ่ะ เออ ผมยังไม่บอก ผมเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ส่วนคลิปนี้ก็บ้าห้านาทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวคงก็ต้อง อ่ะ มาสอนก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะไปนะ ก็คือเวลาเราเข้ามาใช่ไหม เวลาเราโดนแม่ด่าเงี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงไมค์มันออกไปคนอื่นก็เอ้ยมาเดินไม่ด่าอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ปิดนี่ไปครับ
Microphone muted.
แค่นี้ครับ เวลาเราพูดอะไรคนอื่นเขาก็จะไม่ได้ยินนะครับ แต่ผมจะเปิดไว้นะ
Microphone activated.
ไอ้ตรงนี้นะครับ เวลาเราไปไหนใช่ไหม เวลาเรานั่งอยู่ดูการ์ตูนเนี่ย โอ้โห มันการต่อยกันเลย โอ้โห แล้วเสียง เฮ้ยมาร์ค โอ้โห เสียงแสบหูเลย ก็ปิดไปตรงนี้
Sound muted.
เรียบร้อยครับปิดอันนี้คือปิดเสียงจากคนอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราปิดอันเดียวใช่ไหมเราก็ยังพูดอยู่ไปไปไปไอคนอื่นมันก็อู้มันบ่นอะไรวะกระทั่งปิดหูฟังมันนะครับ โอ้ก็กดตัวนี้ไปด้วยนะฮะก็ อยากเป็นส่วนตัวก็กดสองอันนี้ไว้นะครับ
Microphone muted.
โอเคก็มาสอนแค่นี้แล้วครับ
Microphone activated.
Sound resumed.
ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ